นี่ติดหน้าอกด้วยเป็นไงเออ
ไอรอนแมน โอเค เปิด Active ไว้มาอยู่ที่18นี่ตั้งตามหมดเลยเหรอ
ใช่ผมทำตามพี่หมดอ่ะ
โอ้-2เลยเหรอ ตั้งซะมืดเลย
อันนี้คืออะไรครับ
ชดเชยแสง
มันไม่ได้เป็น auto เหรอ
มันไปลบมาเนี่ยแล้วถ่ายมาก็มืดดิ
เรียบร้อย
ตั้งไว้กลางเลยเนี่ยศูนย์เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Linkไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศนะครับ มาเยี่ยมน้องๆวง Dr.Fuu และมาสอนการใช้กล้องนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้วง Dr.Fuu ก็มีช่องแล้วนะฮะทำโดยมือกลองนั่นเองน้องซอเรานะฮะชื่อช่องบุญซอเดี๋ยวยังไงไปติดตามนะฮะกิจกรรมของวง Dr.Fuu ได้นะครับที่ช่องนี้เลยพิกัดก็อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะเพจผมก็อยู่ข้างบนนะฮะอ่ะไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
เรื่องโหมด Portrait ไอ้นี่ไม่มั่นใจนะว่าไม่ได้ใช้นาน คือของ A7C ที่ใช้อยู่อ่ะ พอเปิด Portrait อ่ะ ภาพมันจะไม่ค่อยคม
อือฮึ
เพราะมันต้องการให้นวลมันคือ Portrait แต่ถ้า
อืม
อยากให้มันคมชัดก็เป็นพวก standard ทั่วไป อย่างเงี้ย standard อันนี้ก็จะแบบสีสดหน่อย อันนี้แล้วแต่นะ ตั้งชอบ Portrait ไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับ ก็ถ่ายมาผมก็บอกไม่ถูกอ่ะ
เนี่ยคือ พอดีเพิ่งไปงานเมื่อเช้ามาอยากจะลองก็ได้เนี่ย ดีใจที่บอก
อันนี้ของอะไรพี่
ดีใจ
อ๋อ
ไวเลสมาให้ลองเลย
เนี่ยผมเกือบโดนแล้ว
ก่อนหน้านี้ให้ดูนะไอที่ตั้งชดเชยแสงแบบ ไอ้นี่ไว้อะ ก่อนหน้านี้ ดู
อื้อหือ
เข้าใจยังว่าทำไมมันมืด
เออทำไมผมไปโดนเนี่ยมันผมไปโดนมันได้ไงวะ
ต้องพยายามคอยดูอะเช็คก่อน นี่จะถ่ายทุกครั้งจะเช็คก่อนถ่ายเลยว่ามีตรงนี้เราเซตอะไรเดี๋ยวปกติไหมต้องดูให้หมดเลยจะลอง test เสียงเปล่าลองพูด ลองเดินตรงเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ดูว่าเสียงไหนโอเคกว่าโดยที่ตั้งอยู่ที่18เท่าเดิม
เออว่ะมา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 ลองเลยลองเลย
นะ จริงๆเนี่ยลองดูนะมีอีกแบบนึงแนะนำขาตั้งเนี่ยจริงๆไม่ค่อยแนะนำเลยมันสั้น
ครับใช่
มันเหมาะกับเลนส์วายแนะนำตัวนี้แต่ว่ามีเล็กกว่านี้นะอันนี้ตัวใหญ่ไปนิดนึงไม่ค่อยแนะนำยัง หนักด้วย ลองถอดนะใส่ดู
เนี่ยพี่ป้ายยาวผมอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่กี่ร้อยอันนี้ไม่กี่ร้อยหลักร้อย Ulanzi ของมันถูก
ผมว่าผมเห็นอยู่ใน Shopee อ่ะละเออมันหลักร้อยจริงอ่ะไอตัวเนี้ยผมเห็นอยู่นะ
เนี่ยแล้วมันยืดได้
เฉียดเค
เนี่ย
หนักไหมลูกพี่
นิดนึง
อุ้ยโอ้โหโคตรสูงอ่ะ
ประมาณ เท่าไหร่วะ150มั้งจำไม่ผิด145 150วะ150เอาอันนี้
โอ้สูงนะเนี่ย
ใช่ไงแล้วนี่มันกลางได้
สูงลิฟต์เลย
ปึ๊บ ล็อก
เช็ดลูก
เนี่ยก็เลยพกไงมาไปเที่ยวปกติ นี่อ่ะสมมติว่าตอนนี้เราเปิด โอ้นี่ active เหรอหรืออะไรวะทำไมมันซูมอ๋อไปซูมไว้อะดิ
ขาตั้งกล้องรุ่นอะไรนะพี่อูอะไรนะ
Ulanzi
Ulanzi
ULANZI MTCC เนี่ย เมื่อกี้เราถือกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปุ๊บพอมันอย่างเงี้ยเราก็จะสบายขึ้นอ่ะซูมไม่อยากยืดเยอะมันก็จะหนักหน่อยนิดนึงมันจะถ่วงหน่อยเราก็ยืดไปอย่างนี้ แต่ต้องพูดดังมากขึ้น
อืม
เพราะว่า เราตั้งไว้18ไม่งั้นต้องตั้งให้มันสูงกว่านี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นไวเลสตั้งให้ต่ำได้เพราะว่าเราอยู่ที่เดิมไงไม่ แต่นี่หนักไหมอ่ะลองถือก่อนไหม มันจะมีตัวเล็ก MT16 ตัวเล็กกว่านี้
โอ้ไม่หนักพี่
ก็ที่บอกอ่ะมันก็ต้องยืดออกนิดนึง ปึ๊บ
อ๋อ
ยกขึ้น อ่ะไม่พอก็ยืดไปอีกมันก็จะหนักขึ้นอีก
พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
เอาอันนี้
โอ้เสียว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 
แล้วก็ด้วยน้ำหนักกล้องตัวนี้อ่ะถ้าไม่ใช่เลนส์อื่นนะเลนส์ตัวนี้ถ้าวางพื้นมันยังรับน้ำหนักไหว
อ่าฮะ
ลองกลางดูก็ได้ แน่ แน่ แต่นี่ก็อาจจะเตี้ยนิดนึงที่บอกมันแค่150ไง แต่ก็ต้องเสยเอามีคนโดนป้ายยา
เอ๊ะ
โอ้ยหลักร้อยใช้ปี2ปีก็คุ้มแล้วจริงๆเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังรอ sound check กัน
ก็ขอบคุณพี่ลิงก์มากนะครับ ที่มาช่วยแนะนำผมซื้อกล้องมาแบบไม่มีความรู้อะ
มันทุกอย่าง
ไม่มีแบบผมไม่มีความรู้เลยแบบไม่มีเลยจริงๆอ่ะ
คือประสบการณ์
แค่รู้สึกว่าอยากได้แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลยโห
เป็นไง
เยี่ยมเลย
เสียงคนละเรื่องเลยใช่ไหม
เยี่ยมเลยพี่
ปึ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ ไมค์หัวกล้องโอ้โห
เป็นไง
สงัดชัยเลยอ่ะ
อันนี้คือตั้งอยู่ที่เลเวล18ถูกไหม้
โอ โห
แล้วเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยคือพูดหลังกล้องถูกไหม
โอ้โห
เป็นไงถ้าจะถ่ายคล้ายๆเดิมที่ถ่ายประจำอยู่แล้วอ่ะก็ใช้ตัวนี้เลยแล้วก็บอกว่าอันนี้เสียงไมค์จาก Rode เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปิดในคอมจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันอันนี้เป็นเสียงจาก Rode นะ ถ้าจะลองดีใจก็ลอง
เอ้ยเมื่อกี้พอผมหันมาอย่างนี้เสียงพี่เงียบเลย
ก็บอกแล้วมันรับแค่ตรงนี้ไงมันไม่ใช่แบบ cardioid รอบกันมันเป็นแค่นะ
อ่า
super cardioid ด้านหน้าอย่างเดียวเออ
โอ้พอหันใส่ผมได้ยินเสียงตัวเองชัดเลยอ่ะ
ใช่ถึงบอกว่าตัวนี้ระวังด้านหลังที่บอกวันนั้นไง คือถ้าด้านหลังเนี่ยซอต้องอยู่อย่างงี้เข้าไปใกล้
อ่าอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียงผมใช่ใช่
ๆเออเพราะว่ามันจะเข้าตรงนี้
อืม
ลองดู
ดูนี่โอ้โห ขอทดสอบไมค์หน่อยครับคุณโบ๊ทคุณโบ๊ทพูดหน่อยครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ
เอาไงอ่ะ เอาไง เอาไงให้
อุ้ยเสียงดีอ่ะ
เสียงดีใช่ไหม
เสียงดี
โว้โว้เย่เย
นั่นไง
่
ไหนลองร้องสักเพลงไหมครับว่า
เอาเพลงอะไรดีครับ
แล้วแต่คุณเลยครับ
เสียงดีไหมในหู
ดีดีดี
ไหนขอลองฟังบ้างเลย
ได้ได้
เป็นเรื่องเป็นราว
บอกแล้วไมค์ตัวนี้ตรงนี้ต้องโดน
เพราะมันก็มีเมื่อก่อนอะแต่ผมว่ามันเป็นตัวเก่า
โอ้ สวัสดีครับ อันนี้ไมค์นี้เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ดีจังเลย ครับ
มาดูนะวันนี้ Dr.Fuu จะได้รถเบนซ์ไหม
วันนี้เราก็มาเจอน้องที่
เอาไม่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  วันนี้กะเอาสักกี่ดื่มครับ
วันนี้ก็ อยากได้สัก50 ดื่มก็พอเป็นคนมักน้อย
โอเค่
แต ทิปใต้โต๊ะนี่คือเป็นเบนซ์คันหนึ่ง ที่ ไม่รู้ว่าผมเป็นผู้โชคดีสำหรับลูกค้าโต๊ะไหนนะครับก็ฝากด้วยนะครับถ้าชอบก็ ให้ที่ร้านเขาจ้างพวกเรามาอีกแล้วก็เราไม่เอาดื่มเสียสุขภาพซื้อรถให้พวกเราเลยดีกว่า นะฮะพวกเราได้ขับรถเล่นกัน ขอเป็นเบนซ์ก็ได้ E Class อะไรเอาธรรมดา C Class อะไรพวกนี้ครับ
ขอบคุณครับ
มีคนเริ่มติดใจไมค์ด้วยแล้วก็ขาตั้ง
โอ้โห
เละ นี่ยังไม่ลอง DJI นะ
วันนี้จะเอาสักกี่ดื่มอะครับ
10 ดื่มนะแต่ดิวยาวไป
เมื่อกี้คุณโบ๊ทเขาขอ50นะ
ขอ50แล้วผม10แต่ผมดูแลทั่วถึงนะ
อ่ะคุณเบนซ์
อยากได้นาฬิกาใหม่
คุณโบ๊ทเขาขอ50ดื่มกับรถเบนซ์ใต้โต๊ะอีกหนึ่งคัน
เฮ้ย
โมเดลอะครับ
ฝากรวยแล้วมั้ง ฝากพี่เนยนะครับ พี่เนยชอบมาเที่ยวแอดการ์ดนะครับถ้าเกิดว่าเจอพวกเราต้องคุมก็เปย์สัก50,000ครับ
เหนื่อยไหนวะ
เขาดัง TikTok ไงเขาชอบมาเที่ยวบาร์โฮส
อ๋อ
แอดการ์ดนี่แหละ ขอบคุณนะ
หมวย เอากี่ดื่ม
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะเอาสาเหตุ
ไม่ ไม่ ประเด็นหนูเดี๋ยวดูตอนโชว์อ่ะ หมอจะไม่อยู่บนเวทีหรอกวันนี้หมอจะน่าจะอยู่ด้านล่างเยอะ
ที่ เด็กๆเจ๊เอง
เออ
นะ
เด็กๆเจ๊ง
เจ๊เรียกมาเอง จิ้มขนมปังให้เจ๊หน่อยดิ
แกเที่ยวบ่อยแล้วนะ
มีคนตอนนี้นะฮะถูกใจทั้งไมค์แล้วก็ขาโอ้โหเอาลองดีใจอีกไหมฮะ <laughs> มีคนอยากเสียตังค์
ลองหมดแหละตอนนี้ ลองไกลๆพี่ลิงลองพูดไกลๆหน่อย
<laughs> อ่ะเฮ้ยถ้าไกลมันก็จะนิดนึงต้องตะโกน สมมติว่าพูดเบาๆอย่างเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเบาๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ยิน ถ้าเกิดต้องตะโกนอ่ะสวัสดีครับ เนี่ยได้ยิน แล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยเวลา sound check กลองอยู่อะปุ๊บต้องระวังนะ เสียงมันจะเข้าหมดเลยแต่ว่าถ้าเราหันหลังให้เมื่อกี้เนี่ยก็ยังเข้าน้อยหน่อยแต่ว่าด้วยต้องเสียงมันกล้องมันก็ตีเข้ากับคืน เอาละครับ มีคนอยากโดนไมค์ wireless DJI อีกนะฮะ เอาแล้วแต่ DJI เนี่ยคือ wireless มันจะแบบมีความวุ่นวายนิดนึงมันต้องตั้งค่าไม่ตั้งค่าหรอกเขาเรียกว่าอะไรมันต่อเยอะอ่ะ เอาละ
ฮัล
โดนละ
โหล
wireless ไกลไปเปล่า
ฮัลโหล
ไมค์มันไกลไปไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เข้าเหรอ
เข้าครับเข้า โอ้ Check one two
เอาขึ้นอีกว่าเพราะมันไกลไปไหม
หมายถึงผมติดไกลไปครับ
ใช่มันไกลไปเปล่า จริงๆมันก็รับอยู่ประมาณเนี้ยแต่มันก็ยิ่งไกลมันก็ยิ่งเสียงมันก็ไกลไงแต่ถ้าใกล้เกินมันก็พีค
ไปบ้านไปต้องเหน็ด
แต่มันสามารถตรงนี้ได้ไงที่กล้องถูกปะล่ะ ตั้งที่กล้องเอานะ
น่าเอาอยู่
เอาใกล้ๆอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรอ่ะทำอะไร
ทดลองเสียง
เดี๋ยว
โอ้โห
ป๊าด
ไกลไปไหม
10 เมตรเลยนะน่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณซอนะครับก็ วันนี้พวกเรามาคอนเสิร์ต ที่ร้านแอสการ์ดตรง
จ่าย
เหม่งจ๋ายนะครับก็คือคอนเสิร์ตของพวกเราโตโต้ฟูนะครับ วันนี้ก็มีการ โชว์ มือกลองถอดเสื้อผ้า ตีกลอง แลกดื่มนะครับเพื่อจะไปตีระฆังด้านบนของเวที ด้านบนสุดเลยระฆังยังไม่ลงมานะฮะ โอ้โหโชว์ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
เปิดตะไกลเลย
ถือว่าดึกทีเดียวค่ำคืนนี้ยาวๆไปนะครับก็ขอให้ สนุกกับคอนเสิร์ตพวกเรานะครับก็ติดต่องานได้ที่เลขาหมวยเบอร์ขึ้นตรงนี้เลยฮะ แล้วก็ฝากร้านกาแฟของผมนะครับที่ระยอง ใครไประยองใครจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดก็อย่าลืมไปที่ร้านฟูครับ <coughs> เนี่ยแม่อีกแยะมึงขัดตลอดเลยจะฝากร้านต้องขัดตลอด
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ผมจะบอกว่าถ้าจะฝากร้านอะมายืนตรงนี้
เฮ้ยไม่เดี๋ยวโลโก้ขึ้น
มันต้องกว้างๆมัน
เดี๋ยวโลโก้ขึ้น
เมนูมันเยอะไง
เยอะไม่เยอะไม่เยอะแล้วจะให้กูเปิดรายการมึงกือจังวะมึงเถียงอะไรตั้งหนาเนี่ย
อ่า เอาใหม่
พอกูฝากร้านกูเอาอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ก็ฝากร้าน
ประมาณนี้ประมาณ
กาแฟของผมด้วยนะครับร้านฟูคาเฟ่นะครับที่จังหวัดระยองส่วนใครที่จะไปเกาะเสม็ด วันขากลับนะครับก็จะผ่านร้านฟูคาเฟ่อยู่ทางซ้ายมือเส้นสุขุมวิท ฝากด้วยนะครับนี่ร้านอยู่นี่ โลโก้ฝาก อุ้ยตอนนี้ทุกคนครับมี TikTok แล้วด้วยนะฮะมี TikTok Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับอยู่ตรงนี้เลยภาพใน TikTok ดีมากใน Instagram ก็ได้นะครับก็ฝากด้วยละกันกับภูคาเฟ่ของพวกเรานะครับนี่เป็นของพวกเราไปซะแล้วไง <laughs> อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ
โอ้โหขายเก่งเว้ย เป็นไงครับชอบเสียงอันไหนมากกว่า
พอมันเป็น wireless แม่งก็แบบว่าแม่งก็ได้อีก
มันใช้คนละงาน
feeling หนึ่งนะพี่พิธีกรจริงๆอะ
ใช่
ผม pan ไปที่อื่นแม่งยังชัดอยู่เลยเสียงอะถ้าเอาความเป็นธรรมชาติจริงๆอะ shotgun แม่งธรรมชาติกว่า
ก็ถึงบอกมันเหมาะสำหรับร็อก ไอ้นี่มันเหมาะสำหรับแบบงานแบบจริงจังแล้วอะแต่ถ้าอย่างที่บอกเอาเมื่อกี้อยากจะได้ feel แบบเมื่อกี้เห็นไหมโบ๊ทอยู่นู่นซออยู่นี่แล้วเปิดแบบกวนตีนอะไรเงี้ย
ใช่
เออมันต้องใช้ตัวนี้วันนี้ไม่ได้มาสอนนะมาป้ายยา <laughs> ฝากกันด้วยนะครับช่องบุญซอติดตามผลงาน Dr.Fuu ได้นะครับไปที่ไหนก็ดูที่ช่องนี่แหละ มีคอนเสิร์ตบอกเรื่อยๆนะฮะ
เฮ้ยสามชาติ อันนั้นสามชาติ
เอาแซมบ้า